สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมมาพบกับเสี่ยบีรถไถซิ่งนะครับหรือเสี่ยบีพระใหม่รถไถซิ่งนะครับผม อีกตามเคยนะครับผมมาวันนี้เรามารีวิวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุยกาโมนะครับผม อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ก่อนจะดูเหรียญกันผมขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับ แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมอยู่นะครับผม นะครับเรามาดูเหรียญกันเลยนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นนี่นะครับ เหรียญเปลวเทียนนะครับผมนี่นะครับ วาระเก้าสิบเก้าปีนะครับผมดำริการสร้างโดยหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมการันตีด้วยคุณป๋องสุพรรณนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับ ที่เอามาวันนี้นะครับเป็นเหรียญ แกะเนื้อนะครับนี่นะครับ นะครับ เป็นเหรียญทรงเปลวเทียนนะครับนี่นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุยกาโมนะครับ เป็นเหรียญปีหกสามนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมเป็นเหรียญทรงหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผม รายการแกะรุ่นนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับผมมีอยู่เก้าเหรียญนะครับ เหรียญละสามร้อยบาทนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับนี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ มีอยู่หกเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับเหรียญนี้ก็สองร้อยบาทนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เหรียญทองทิพย์มีจำนวนห้าเหรียญนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยัน ยันตัวหลวงพ่อนะครับผม นี่นะครับ สวยครับเป็นหน้าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับ เหมาะกับสำหรับ เด็กน้อยนะครับตัวเล็กๆนะครับ หรือว่าเอาไปเก็บสะสมไว้นะครับผม นี่นะครับการันตีด้วยคุณป๋องสุพรรณนะครับผม นี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างนะครับเช่นเคยนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับ เบอร์เดิมนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อได้ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ